รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีทุกท่านนะครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการศึก สิบสอง ราศีศึกนี้ศึกเดียวที่จะทำให้คุณรู้ลึก
รู้ดี
รู้ในสิ่งที่คุณไม่เคยรู้มาก่อน เมื่อกี้เป็นเพลงใหม่ของคุณฮายอาภาพร
ใช่ค่ะคุณลิง
ชื่อเพลง
ชื่อเพลง
คอยกะรอ
คอยกะรอคือรอคอยอย่างเดียวเลย
คอยตลอดรอตลอดเพราะอยากเขาบอกว่าเขาจะซื้อบ้านให้จะซื้อรถให้เขาบอกว่าเออคอยก่อนนะรอก่อนนะ
เมื่อกี้ยายได้ยินเป็นอะไรคะ
คอยกับ
คอยเออก็ดีนะ
รวยกันใหญ่เลยสิ
วันที่หกวันที่สิบหกไปก็รอคอยที่จะรวยนี่คือพกไมค์มาจากบ้านเหรอ
พกไมค์ชอบไมค์ช่วงนี้
แล้วทำไมปกติมันไมค์นี้มันมีดียังไงคะ
ใครมาร้องร้องได้หมด
ก็คือเป็นนักร้องมืออาชีพ
จริง พอพอใครมาปุ๊บคอยกันรอเลย
เฮ้ย
อ่ะไม่เชื่อลองดู
เฮ้ย
ผมไม่เชื่อหรอกมันจะเป็นอย่างนั้น
ไม่เชื่อลองดูวัด
คอยกันรอ
เออ
เออช่วยช่วยยื่นไมค์ให้สูงขึ้นหน่อย
น้องจะเป็นกันรอคอยกันรอเลย
ร้องเลย
คอยก็รอคอยก็รอ
ก็ได้ได้
ได้ใช่ไหม
อยู่ช่องอะไรอ่ะ
เอายาวกว่านี้ไม่ได้เหรอลูก
อยู่ช่องอะไร อยู่ช่องสามเหรอ
ช่องสาม
เขาไม่ส่งไปเรียนร้องเพลง
พี่ก็อย่าพูดดังดิ
ปลาง
อ้าว
เรียกไป
โอ๊ยคอยก็รอ รอแต่คอยไม่คอยไม่รอช่าง
แต่งเองร้องเอง
มันมันมันกี่รอบเนี่ย
ใช่ไหมครับ
กะรอกะรอเนี่ยกี่รอบ
คอยกะรอเธอบอกให้คอยกะรอแล้ว
อย่าบอกนะว่าจะนับตอนนี้
คอยกะรอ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 คอยกะรอ
โอ้โห
ก็เลยคอยเยอะ
เล่นเกมได้เลย
กระรอกระรอกระรอแข่งกันสองคนนี้สองคนนี้กระรอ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 
เอาสิ
คอยกะรอ
กะรอกะรอคอยกะรอกะรอ
เป็นไงครับนางเอกของเรา
มากความสามารถป่ะ
โอเคโอเคโอเคลองเป็นพระเอกลิเกลอง
ดีดี
สักนิดหนึ่ง
คาดหวังนะเนี่ย
หมดเวลา
เขายังไม่เอ่ยเลย
ตัดมุกคลาสสิกคลาสสิกเพราะมาก
คอยกะรอ เธอบอกให้คอ ยก็รอ
เออ
คอย
ก็รอ
กี่คอยนะฮะ
อ่าสิบสองลูก
โอ้โห แม่
มาเลยค่ะมาเปิดศึกข้อที่หนึ่ง
ราศีใดในช่วงนี้รวยฉ่ำ
นั่นคือราศี
ราศี ราศีธนูทำไมต้องธนู
อ้าวก็นี่เขาเป็นเอ่อศรราม
อืม
แล้วคือเวลาเขาไปออกแบบว่าเออเล่นลิเกอะไรที
ค่ะ
โอ้โหหลักล้าน นี่คือเรื่องจริง
หมายถึงว่าคนเอาเงินมาให้เขาเหรอ
เขาขโมย
ขโมยเงินวัด
ได้กระเป๋า
ได้กระเป๋าของพวกแม่ยก
แม่ยกใช่สัมภาษณ์แล้วเคยคุยกับเขาอะเขาได้วันหนึ่งนะคอเขาเนี่ย
เคล็ดเลยค่ะ
ใช่กลับกลับบ้านอย่างนี้เลย
คอพับ
นอนตรงหมอนคือเครื่องหัวหนักเครื่องหัวหนัก
เคยเห็นพวงมาลัยเขาเหมือนกันเมื่อก่อนเนี่ยมันแค่พวงอย่างนี้ของเขาเป็นปีกเลยจ้า
แผ่อย่างนี้เลยแล้วไม่พอชุดเพชรที่เขาใส่ โอ้โหนับกระดาษไม่ได้เลยนะจ๊ะของแท้
เออ
ต้องเป็นคุณแบงค์ค่ะ
คุณแบงค์อ่ะไปทางแบงค์
ไปทางเขาเลยแล้วเจ้าตัวตอบว่าราศี
ราศี ราศีมีนทำไมต้องมีน
คือจริงๆแล้วก็ก็อยากตอบตัวเองเหมือนกันครับแต่ว่าพอดีว่า ตอนนี้ กระแส ดำดงกำลังมา
อ๋อ
เออ
แล้วก็คนเนี้ยคือเกิดในราศีมีนพอดีแล้วแบงก์ก็ก็รู้สึกว่าอะไรหลายๆอย่างเขาแบบเปลี่ยนไปในเรื่องของมีรายได้อะไรแบบเข้ามาแบบเราเราเห็นอะไรอย่างเงี้ย
คือคือดำดำดงอ่ะคือนางเอกของคุณก่อน
ใช่ครับ
แล้ววันนี้เขามาเล่นตลก คือเขาก็ยังเล่นนางเอกอยู่
คือเรื่องนี้ครับเขาเขาเป็นนางเอกมาก่อนแล้วก็ได้มารับบทนี้ที่ชื่อว่าดำดงครับแล้วเล่นมานานมากแล้วแต่ว่าเพิ่งมาเป็นไวรัล
คนเพิ่งเอามาแชร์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 ใน TikTok
แล้วก็ตอนทุกวันนี้เล่นแต่ละคืนก็คือเล่นแต่เรื่องนี้ทุกทุก
ทุกคืน
เลยครับ
เพราะทุกคนอยากให้เล่นดำดงดำดงอะไร
ประมาณนั้นมองว่าตอนนี้การเงินเขาแบบว่ามากขึ้นมากขึ้นแล้วก็เวลามีอะไรก็คือเราก็จะให้คำปรึกษาเขาก็จะมีงานเข้ามาติดต่อแบบแบบเยอะ
แบบพิเศษของเขา
ใช่ครับแล้วพี่เต๋าผู้สิงงานเขาก็เยอะครับเขางานทำงานเก่งพี่เต๋าว่าแบงก์ก็คิดว่าเอ้ยราศีมีนก็มีแนวโน้มครับ
เอออ้าวโอเคมาถึงคุณสุมณี
สักจริงป่ะหรือว่า
จริงแม่
จริงเหรอคุณเห็นหรือเปล่านี่คือสักจริงนะ
เฮ้ยจริงปะเนี่ย สักเป็นรูปกาแฟเหรอหรืออะไรไม่กาแฟ
ใช่ไม่ได้กาแฟเพราะว่าเป็นคนไม่ชอบกินกาแฟเลยบอกว่าลูกไม่ต้องซื้อมาให้นะ
แบบให้รู้สึกว่าคอกาแฟ
ใช่จ้ะ
คุณคอกาแฟตอบว่าราศี
ราศี
ธนูจ้ะ
ราศีธนู ทำไมต้องธนู
เพราะว่าเป็นราศีที่ขึ้นอันดับในเรื่องของปีนี้นะคะตั้งแต่หลังตรุษจีนมาเนี่ยธนูเนี่ยเดี๋ยวคอยดูเลยว่าจะต้องรับทรัพย์ แต่ว่ามีอยู่ในหนูชอบสี่ราศีอยู่แล้วที่แบบว่ามันจึ้งแน่นอนอ่ะในใน
จึ้งมีอะไรบ้างราศีที่มันจึ้งมีอะไรบ้างไหนพูดสิ
กุมนะคะ
กุม
ธนู
ธนู
แล้วก็มีนค่ะ
มีน
แล้วก็ราศีแม่หาย
กรกฎ
กรกฎ
อ่ะก็คือกุมมีของตัวเองด้วยแล้วมันไม่ตอบตัวเองอ่ะ
ก็ธนูมันเป็นอันดับแรกไงหนูก็เลยเลือกธนูในสี่ราศีนี้ก็คือแบบมีความ
โอเค
อ่ะลีจ้ะแล้วลีตอบว่า
ลี
ราศี
ราศีเมษทำไมต้องเมษ
คือในตั้งแต่ในช่วงปลายปีที่ผ่านมาจนปัจจุบันปฏิเสธไม่ได้เขาคือพระเอกพันล้าน
นี่
ไอ้ผมว่าดวงเขามาจริงเขาพุ่งมากจริงอยู่ๆก็มาแบบงงๆเลยอย่างเงี้ยซึ่งผมเชื่อว่าเขาจะไปได้อีกไกลเพราะว่าเมื่อกี้ถามเขาเขาบอกว่าเดี๋ยวเขาบินต่อนะเขามีไปถ่ายถ่ายหนังต่ออีก
มันเห็นอยู่
เห็นอันนี้เห็นผมว่านี่เห็นชัด
ครับโอเค
มายายค่ะแล้วยายตอบว่า
ราศี
ตาตา
ครับผม
ทำไมคะ
ทำไมต้องเป็นตาต้า
เพราะนัดกับลีว่าจะตอบให้เหมือนกัน
ไปพูดตอนไหนไปพูดตอนไหน
เออครับนี่มันไม่อยากมันไม่อยากแบบสัมพันธ์ด้วย
ไม่อยากไม่อยากแบ่งกันเลยเหรอ
ไม่เอาเราตัดขาดกันแล้ว
อุ้ยเมื่อกี้เขาบอกว่าปีหน้าเนี่ยเขาทำงานทั้งแบบ
ทั้งปี
หนังทั้งปี
จริงป่ะ
เออปีนี้ถ่ายหนังทั้งปี
คือถ่ายไม่จบ
ยังไม่จบเรื่องเลย
คิวไม่ได้
ใช่ครับ
กี่เรื่องมีมีแผนกี่เรื่อง
ประมาณต้นปีประมาณสามเรื่อง
ฮะเป็นภาพยนตร์หมด
ยิ่งยิ่งกว่าเคนธีรเดชตอนนี้
อ้วนอ้วนนวลนวลขาวขาวและอยากเป็นเจ้าสาวช่วยเข้ามาหน่อย
คนแต่งแต่งปุ๊บตายเลย
แต่ง
พี่ลิงแต่งให้หนูสิ
ได้
อยากมีพวงมีพวงเนี่ยพี่พี่บอกว่าพี่อยากมีหลัวเดี๋ยวจะเข้าไม้พี่เลือก
อ้าวสำหรับท่านใดนะครับที่จะมานะครับหนึ่งร้อยสายแรกนะครับผม
ร่วมเปิดศึกโดยลลิน Property เย็นเย็นเครื่องดื่มน้ำเก๊กฮวยผสมน้ำผึ้ง
ราศีใดในช่วงนี้รวยฉ่ำ
มีคนตอบคุณเยอะเลยแล้วดูสิว่าตัวเองตอบว่าราศีอ๋อขับได้
เพราะนัดกับพี่ปอมแปมกับพี่หลี
อ๋อก็คือ
ไปไหนไปด้วยกัน
ถูกก็ถูกด้วยกัน
ผิดก็ผิดด้วยกันแล้วทำไมถึงกล้าตอบเป็นตัวเอง
ตอนตอนแรกว่าจะตอบราศีพิจิกเพราะว่าเป็นราศีของแฟนครับเพราะว่ารวยฉ่ำเพราะว่าตั้งแต่ทำงานมายังไม่ได้จับเงินเลย
โอ้
ครับก็เลยคิดว่า
มันรวยเราเนี่ยแห้งกรอบ
เราอะทำงานไม่มีเวลาใช้เงิน
ใช่ครับ
ทุกวันนี้ได้เงินมา
ใช่ครับ
ตอนนี้เมียทำอะไรอยู่
ใช่ครับตอนนี้เมียสบายเลยครับผมครับ
แล้วเขาไปกับใครตอนนี้
ตอนนี้ตอนนี้ก็ไปกับคนใหม่แล้ว
อ้าวเทียบชีวิตเราต้องส่งเสริม
แต่ว่าเพิ่งเห็นพี่บูมกับพี่แจ๊กกี้ร้องเพลงเมื่อกี้ผมก็เลยเปลี่ยนใจ
ทำไมทำไม เราสองคนจะไม่มีงาน
ทานโทษทานโทษครับ คุณยังจะถามอีกเหรอครับว่าทำไม
คือคือคือก็รู้แล้วว่าดวงดวงน่าจะเป็นแบบมาออกมาทางเวตัวเองมากกว่า
โอเคโอเคงานเขาด้วยแหละ
คุณไฮกรอ
ก็รอ
เอาว่าราศี
ราศีมังกรทำไมต้องมังกร
เพราะว่ามีลูกน้องเป็นมังกรลีด้วยลีด้วย ลูกน้องเป็นมังกรเนี่ยรู้สึกว่างานเยอะมากตั้งแต่ต้นต้นปีมาเลยใช่ มันเยอะอยู่คนเดียว
ใคร
ลูกน้อง ไม่ต้องไปรู้จักมัน
ได้ดีกว่าเราแล้ว
ได้ดีกว่าเราเรานอนอยู่บ้านมันมีงานไง
เฮ้ย
จริงป่ะ
ไอ้มอสมันไม่ได้หยุดเลยนะพี่ลิง อัมพรอ๋ออัมพรราศีเดียวกับเราอัมพรก็งานเยอะ
แต่มังกรเนี่ยรู้สึกว่าน้องมันมันเปลี่ยนเลย
มันเปลี่ยนมันเริ่มพลิกชีวิตจากที่ปลายปีเนี่ยไม่ค่อยดีเท่าไหร่
การเริ่มต้นปีนี้คือทุกอย่างพลิก
ใช่ปลายปีเนี่ยมันต้องมาอาศัยเราอยู่
แก๊งแก๊งเขามีสามคน
ใช่อัมพรแหวนพระ
แหวนเพชร
เอ่อมอสเพชรสุพรรณฉันจะอยู่กันแถวๆคนสุพรรณนะ
แล้วก็พี่ฮาย
ตอนนี้ทุกคนได้ดีหมดละเราอยู่คนเดียว
เหลือเราอยู่คนเดียวมันไปงานกันหมดเรานั่งอยู่บ้านปิ๊บ
เราก็คือกระรอกระรอคอยกระรอ มามาถึงเต่าค่ะแล้วเต่าตอบว่าราศี
ราศีกรกฎทำไมต้องกรกฎ
จริงๆอยากตอบเมษนะครับเห็นเขาตอบกันเยอะแล้วก็ก่อนหน้านี้กระดานมันเขียนว่าเมษแต่รู้สึกน่าจะตอบเยอะแล้วเลยตอบเป็นกรกฎเพราะว่าเชื่อว่าแม่ฮายเวลาจะออกเพลงอะไรมาเนี่ยเหมือนแม่เขาเป็นผู้ทรงอิทธิพลในวงการนะ ตั้งแต่สมัยเพลงเชฟบะเต็ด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 
สามสี่ยี่สิบสี่สามห้า
น้
องนอนไม่หลับ
ชอบมา
จริงๆเขาเพลงเขาดังแทบทุกอัลบั้ม
ดังทุกเพลงเขาเป็นตัวแม่ของวงการเพลงที่จะแบบอย่างเงี้ยเพลงที่แบบ
แล้วใครเขาร้องไม่ได้ด้วยนะแบบเนี้ยนะ
ใช่ครับ
มันเป็นแบบตัวตนมากเลย
ใช่
เขายังมีอีกเพลงหนึ่ง
อีกเพลงเหรอครับ
เพลงใหม่
ใช่ค่ะ
ที่แบบว่าแม่แบบนำเสนอมากคือร้องปุ๊บคนแต่งเพลงตายปั๊บ
ตายปั๊บเลย
ตายไปแล้วยัง
ตายแล้ว
โอ้จริงเหรอ
เขาเห็นแม่แล้วแบบว่ายังไม่มีคู่ไงเขาก็เลยเขียนให้ว่าอยากเป็นเจ้าสาวคืออยากเป็นเจ้าสาวมาห้าสิบบวกแล้วยังหาไม่เจอ
ครับ
อ้วนอ้วนนวลนวลขาวขาวและอยากเป็นเจ้าสาวช่วยเข้ามาหน่อย เข้ามาอยากเข้ามาหน่อยช่วยกัน
เข้ามา
อยากเข้ามาหน่อย
มากันเป็นร้อย ก็เข้ามาเข้ามา
เขาคงดีใจแล้วล่ะที่พวกเราเอาเพลงเข้ามา
ใช่ไหม
ใช่
แต่
คนแต่งแต่งปุ๊บตายเลยเรายืนร่วม
ว่าเขาไม่ตายหรอกพวกจะตาย
คุณลิงทำไมคุณต้องปกป้องเขาด้วยล่ะคะ
ก็แต่งแต่ง
คนแต่งคือ
จริงเหรอ
คนนี้ เขาใช่เขาแต่งเพลงมาเขียนว่า ลายอง
อ่า
โอเคพี่
พี่ฮายครับ
มิมตอบว่า
ราศีธนูทำไมต้องธนู
พี่แบงค์
ค่ะก็เห็นว่าช่วงนี้ราศีธนูมาแรง
นี่หนู เรียนจบป หกยัง
จบแล้วนะคะ
จบแล้วลูกทำไมมันดูเด็กน้อยอย่างนี้
อายุเท่าไหร่เอาจริง
สิบเก้าค่ะ
สิบเก้าอ๋อ
ๆแม่แย้มจากธี่หยด วันนี้เขาได้โอกาสมาเยือน สิบสอง ราศี
ใช่ค่ะต้องมีราศีหนูบ้างแหละอะ
อ่ะแต่เราไม่ไม่ตอบตัวเองล่ะ
ก็คิดว่าน่าจะยังไม่ใช่ค่ะ
ข้อนี้ให้พี่แบงค์ไปก่อน
คิดว่าไม่ใช่พี่แบงค์แน่ๆอย่างเงี้ยโอ้ตัวเราก็ดังนะ
กี่ร้อยล้าน
เออก็จะห้าร้อย
เน่
อุ้ย
นางเอกห้าร้อยล้านนะจ๊ะ
กู้ใช่ไหมกู้ใช่ไหมห้าร้อยนี่คือกู้หรืออะไร
ไม่ใช่ค่ะ
อ๋อคือคือห้าร้อยเลยเหรอ
ใช่
อุ้ยดีใจแทนหนังไทยนะเพื่อนรักเรื่องเลย
เพื่อนกัน
อ๋อเพื่อนกันเหรอคือก่อนหน้านี้ไม่รู้ว่าเขาห้าร้อยล้านเพื่อนได้คุยกับเขาไหม
เพื่อนกัน คุยแล้วครับผมรู้จักกันตั้งแต่เด็กแล้วครับผม
อ๋อจริงปะเนี่ย
ใช่ครับ
พี่ชื่ออะไรนะคะ
อ้าวจบข่าว
มิม
รู้จักกันตั้งแต่เด็กจริงปะเนี่ย
ไม่จริงครับเมื่อกี้
ชื่ออะไรได้บ้างวะมาถึงบอนส์ค่ะแล้วบอนส์ตอบว่าราศี
ครับ
ราศี
เมษครับ
เมษทำไมต้องเมษ
ตอบตามพี่ตาต้ายายแล้วก็พี่ลีครับ
เชียบ
ไม่ได้คิดอะไร
ไม่คือผมคิดว่าพี่เขาแบบเป็นนักแสดงที่แบบมาแรงอย่างหนังเขาก็แบบกี่ร้อยล้านนะครับ
เจ็ดร้อยเจ็ดร้อยกว่า
ตาต้าเพื่อนรัก
มีมีสักสองร้อยก่อนไหม
กำลังมาครับผมก็เลยแบบตอบใช่
ดีใจแทนหนังไทยเนาะ
แล้วเราแล้วเราจะมีหนังมีละครอะไรเล่นไหมลูกตอนนี้
มีซีรีส์ครับ
ซีรีส์
เรื่องอะไรจ๊ะ
Jack and Joker ครับ
Jack and Joker เป็นแนวไหนเป็นวายเป็นไม่วาย
เป็นวายแบบตบตีครับแบบเอ่อบูครับ
วายบูวายตบตีวายวายหมายว่าตบตีแย่งชิง
ใช่ ต่อยครับเป็นแบบปล้นธนาคาร
อ๋อ
แต่เป็นวาย
แต่เป็นวาย
เฮ้ยน่าดู
ต่อยในวายถ้าตบตีเนี่ย
วาย
อ่ามา
แจ็คกี้ค่ะและแจ็คกี้ตอบว่าราศี
ราศีราศีกรกฎทำไมต้องกรกฎ
ก็คือว่าถ้าเราดู TikTok กันเดี๋ยวนี้เราจะรู้เลยว่าเพลงของพี่ฮายเกือบทุกเพลงกลับหมดอีกดอกอีกดอกอีกดอกก็มา
ไม่ใช่อะไรตอนนี้มันไม่มีเพลงอะไรเพลงอะไรแบบนี้ก็เลยกลับมา
อ๋อไม่ใช่อะไรคือคนต้องการอะไรไร้สาระ
เออ
เพลงพวกนี้เขามีสาระเขาก็หาอะไรที่มันไม่มีสาระ
อย่างอ้วนอ้วนนวลนวลขาวขาวเดี๋ยวเขามาเชื่อป่ะ
แล้วเนี่ยคอยกระรอเนี่ยเพิ่งออกเนี่ย
มันใช่เลย
มันใช่
จริงๆ
รับงานทั่วราชอาณาจักร
อันนี้ อันนี้อารมณ์แบบแหมอยากร้องแบบนี้
เออพี่ลิงแต่งให้หนูสิ
ได้
อยากมีพวกอยากมีพวกเนี่ยพี่
ได้เออเออ
ขอบคุณค่ะ
ใช่
ใช่แจ็คกี้ค่ะแจ็คกี้แจ็คกี้แจ็คกี้
อุ้ยอย่าไปว่ามันเป็นจุดตายของเขา
ตายเลยเหรอ จุดเริ่มต้นจุดเริ่มต้น
ก็คือพี่ฮายแหละ
พี่ฮายพี่ฮายแน่นอนค่ะ
ค่ะไปที่เก้าค่ะแล้วเก้าตอบว่าราศี
ราศีกรกฎทำไมต้องกรกฎ
เพราะว่าอย่างที่บอกว่าพี่ไฮเนี่ยเอ้ยเพราะว่าอย่างที่ฟังมาพี่ไฮเพิ่งออกเพลงใหม่ใช่ไหมฮะแล้วก็อย่างที่ผมโตมาเรื่อยๆนี่ก็โตมากับเพลงพี่ไฮ
โตมาเรื่อยๆ
คือแบบว่าได้ยินเพลงพี่ไฮติดหูมาตลอดผมคิดว่าพี่
หนูอายุเท่าไหร่
ยี่สิบเก้าครับ
ยี่สิบเก้าได้ยินได้ยินได้ยินเพลงพี่ไฮหลายเพลง
มีอารมณ์เสียน้องนอนไม่หลับอะไรพวกนี้
เพลงอะไร
เช
เชฟบ้า
เชฟบ้านี่อมตะนะเชฟบ้า
จริงๆมีหลายเพลงครับ
นะ
แต่จำชื่อเพลงไม่ได้
เออมาเฉลยเฉลย
อาจจะลิงฟันทิ้ง
ราศีที่ในช่วงนี้รวยฉ่ำคือราศี กุมครับ พี่ปรางพี่ปรางทิพย์
ราศีที่ในช่วงนี้ รวยฉ่ำได้แก่ชาวราศีกุมเนื่องจากวันนี้นะครับวันที่สิบมีนาคมเป็นวันขอเงินจากพระจันทร์วันนี้นั้นควรหาโอกาสไหว้พระทำบุญหรืออธิษฐานเอาธนบัตรใส่กระเป๋าคืออธิษฐานว่าขอให้มีเงินเข้ากระเป๋าแบบนี้ตลอดเดือนตลอดไป นะครับ และไอ้เงินก้อนนี้อย่าใช้สักบวกลบยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับถ้าจะใช้ให้แยกไว้ต่างหากชาวราศีกุมมีดาวเจ้าเรือนการเงินคือดาวพฤหัสบดีโคจรเป็นราชาโชคและประกอบกับดาวที่มาชุมนุมอยู่ในเรือนการเงินของชาวราศีกุมเนี่ยนะครับมีทั้งดาวราหูเลขแปดดาวพุธเลขสี่ดาวเกตเลขเก้าเป็นจุดกำลังสำคัญที่เป็นจุดขับเคลื่อนให้เกิดกิจกรรมของการหมุนเงินนะครับมีโอกาสโดยเฉพาะคุณที่ทำอาชีพที่เกี่ยวข้องกับการค้าการขายพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์เนี่ยคงจะประสบโชคดีขอให้ขยันแล้วใช้มงคลตามที่คุณมีความเชื่อความศรัทธาในเรื่องของมูให้เป็นมหามงคลให้เรามีสติให้คิดดีพูดดีทำดีจะเป็นมหามงคลสีให้รวยฉ่ำสมดังที่ปรารถนาครับเอาละครับด้วยเหตุผลทั้งหมดทั้งมวลที่ว่ามานี้จึงนำมาเป็นบทสรุปในทางโหราศาสตร์แบบฟันธงที่ว่าราศีที่ในช่วงนี้ รวยฉ่ำได้แก่ชาวราศีกุมฟันธงครับ
แบบราศีตัวเองอยู่ใน list ด้วย
เออแต่ไม่เลือกไงเพราะว่าบอกว่าธนูมาก่อน
ใช่ธนูมาก่อนค่ะ
รวยสุดในชีวิตไหมตอนนี้
ยังค่ะแต่ว่าชีวิตมันมันทะยานขึ้นมันไม่มีตกเลยอันนี้ต้องต้องยอมรับแต่ว่าหนูไม่อยากเข้าข้างตัวเองไง ความรวยของแต่ละคนมันไม่เท่ากันไงคะแต่หนูรู้สึกว่าโอเคครอบครัวสบายหมาแมวสบาย
ปัญหาคือหมาแมวสบาย
หมาแมวมีข้าวกินทุกมื้อสบายใจละ
ใช่
ตอนนี้ทำธุรกิจอะไรบ้างคะ
ตอนนี้เหรอคะก็มีวิตามินค่ะแล้วก็
อ๋อหมายถึงว่าหนูทำทำผลิตภัณฑ์เอง
ใช่ค่ะแต่หนูมี plan แต่หนูเชื่อใน ไต่เสียหงโจ้ไงคะ
ไต่เสี่ยวโฮโจ้คือ
คืออะไรคะ
ไต่เสียหงโจ้คือเฮงเจียไง
เฮงเจียคุณกำลังทำธุรกิจอยู่แล้วคุณก็รู้สึกว่าคุณอยากให้มันปังมากขึ้นเรื่อยๆคุณก็เลยไปหาเฮงเจีย
เกิดจากการที่หนูศรัทธาและหนูไหว้เวลาทำอะไรมันค่อนข้างที่จะเปิดจากที่มันไม่ได้อะมันกลับได้
นับถือมานานหรือยังคะหรือว่าเพิ่งมารู้จักแล้วก็เริ่มนับถือ
ตั้งแต่เด็กๆแล้วค่ะหนูเคยไปกินข้าวที่บ้านกงที่ จังหวัดพิษณุโลกที่เขาสมอแคแต่หนูไม่รู้อ่ะนั่นอ่ะคือบ้านกงแล้วหนูก็ไปขอไว้ว่าขอให้หนูเป็นนักร้องมีชื่อเสียงโด่งดังค่ะแต่ว่า ก็ปัจจุบันก็มีนิดนึง
อ่ะก็เป็นนักร้องมีชื่อเสียง
มีชื่อเสียงแหละ
คือหนูไม่ได้ท้าให้ลองนะคะแต่อยากให้ทุกคนลองไปไหว้กงดูท่านใจดีท่านรักลูกหลานหัวใจหลักสำคัญของการไหว้แห้งเจียคือลูกหลานเลยค่ะ
ข้อนี้นะคะไม่มีคำตอบถูกเลย
ครับผมเช่นนั้นนะครับทั้งหมดนะครับต้องออกจากวงการบันเทิงนะครับ
ทำไม
อ่ะมีการแก้ตัวกันได้นะครับอีกหนึ่งข้อครับเดี๋ยวกลับมาสิบสองราศีครับ
แม่เนี่ยมีความเผ็ดแซ่บมาตั้งแต่สาว
ๆเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ครับ
คนอื่นตั้งเยอะตั้งแยะทำไมตอบเนื้อหอมต้องตอบนี้
แววตามันไม่ใช่แค่เพื่อน
โอ้บ่าวละบอนางเอ๋ยบ้านตัวน้องอยู่ใสให้อายไปส่งบอเพิ่งปล่อย teaser เพลงตัวเองลงไปวันเดียวคนดูล้านหก
อะไรที่ไม่ดีเตือนสติว่าอย่าทำเพราะมันจะมีเงากรรมมาแสดงผลถ้าคิดดีทำดีส่งผลดีให้ฮอตสุด
ราศีที่ในช่วงนี้ฮอตสุดๆคือราศีหนึ่งสองสามใครเอ่ย